พายหมดเลยเว้ย เออ
มันอะไรกัน
สรุปนี่ไอ้ที่มึงติดกูอ่ะมึงจะคืนไหมหรือว่ามึงจะให้ลูกสาวมึงมาขัดดอกกูได้นะเว้ยมานี่ มานี่อย่าดิ้นพี่น้อง
ส้มนี่ขายยังไงอ่ะ
อ๋อโลละสามสิบครับ
ส้มก็จะเน่าแล้วเนี่ยนี่ขายแพงอีกนะ
งั้น โลละยี่สิบก็ได้ครับ
เออแบบนี้สิค่อยน่าซื้อหน่อย เหมาหมดเลยแล้วกัน
อ๋อครับครับ เออทั้งหมดเก้าโลครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ เออเงินผมมีแค่สามร้อยครับไม่พอครับ
เออสามร้อยก็สามร้อยคนยิ่งรีบๆอยู่
ขอบคุณมากนะครับ
พ่อ หนูอยากกินเกี๊ยวอ่ะ
ได้สิ
ไปค่ะ
อ่ะลูกกินสิ
พอแหละกินด้วยกัน แล้ว
อะไรไหม
อืม
อืม อร่อยมากเลย เท่าแก่คิดเงินครับ
ทั้งหมดแปดสิบบาทครับ
อ๋อรอสักครู่นะครับ นี่ครับ
ลุง นี่มันแบงค์ปลอมเนี่ย นี่คิดจะมาหลอกกินฟรีกันเหรอ
แบงค์ปลอมเหรอเป็นไปได้ยังไงอ่ะเงินเนี้ยผมเพิ่งได้มาจากไขส้มเมื่อกี้เองนะ
มุกเนี่ยผมเจอมาเยอะนะ จะเอาไงก็รีบว่ามานะ ไม่งั้นอ่ะผมแจ้งตำรวจจริงด้วย จะทำอะไรก็รีบทำ ถ้าวันนี้ไม่จ่ายเงินนะอย่าหวังว่าจะได้ออกจากร้านนี้เลย
โทษนะครับเฮีย ผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบงค์ปลอมหรอกนะครับ มันแค่ดูเก่าไปเท่านั้นเอง เดี๋ยวแลกกับผมนะครับ
อ๋อจริงเหรอครับ
นี่ครับเฮีย
เอาเงินทอน แล้วอย่าทำแบบนี้อีกอ่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ลุงครับลุงครับ บ้านลุงอยู่แถวไหนล่ะครับ
อ๋อ อยู่ข้างหน้าหมู่บ้านอาแบะ
โหไกลอยู่นะครับเนี่ยเอางี้คุณลุงเดี๋ยวผมไปส่งนะครับทางผ่านผมพอดีเลย
ขอบคุณมากนะพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มหลังข้างหน้านี่แหละถึงแล้ว เดี๋ยวพ่อหนุ่มลงไปดื่มน้ำก่อนนะ
ได้ครับ
อ้าวเฮ้ย
พังให้หมดเลยเว้ย เออ
นี่มันอะไรกัน
เอ้า กลับมาแล้วเหรอ สรุปไอ้นี่ที่มึงยืมกูไปอ่ะ มึงจะคืนไหมถ้ามึงไม่คืนเนี่ยกูจะพังบ้านมึงให้เละหมดเลย
ฮะ
นี่ลูกสาวมึงเหรอ ข่าวดีนี่หว่า
ปล่อยนะ
หรือว่ามึงจะให้ลูกสาวมึงมาขัดดอกกูได้นะเว้ยมานี่ มานี่
อย่าดิ้นสิน้อง
อย่าขยับ
นี่คุณอะไรของคุณเนี่ย
มันติดหนี้กูอ่ะมึงเป็นใครมาเสือกอะไรวะ
ลุงขอเวลาหน่อยได้ไหม ลุงรีบหามาคืนให้
ไม่ได้เว้ยกูจะเอาวันนี้
ลุงเขาติดหนี้เท่าไหร่เดี๋ยวผมใช้ให้
สองแสน
สองแสนใช่ไหม อ่ะนี่สองแสนแล้วก็รีบไปซะ
ก็แค่เนี้ย ไปเว้ย
นี่ ทำไมลุงถึงได้เป็นหนี้พวกนี้ล่ะครับ
จริงๆแล้วอ่ะลุงก็ไม่อยากจะกู้หรอก แต่ลูกลุงอ่ะ กำลังจะเข้ามหาลัย ลำพังลุงคนเดียวอ่ะ หาเช้ากินค่ำอ่ะ ก็ยังไม่พอจ่ายค่าเทอม ลุงอ่ะ เลยจำเป็นต้องไปกู้หนี้นอกระบบ แต่ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม ที่ช่วยลุง ลุงอ่ะจะรีบหามาคืนให้
ไม่ต้องรีบหรอกนะครับคุณลุง ผมเห็นความกตัญญูของเธอเนี่ยผมก็ประทับใจนะครับ นี่ นามบัตรผม ถ้าเธอกับพ่อเนี่ยมีเรื่องเดือดร้อนโทรหาผมได้ตลอดเลยนะผมยินดีที่จะช่วย และอยู่บ้านเนี่ยก็ดูแลพ่อด้วย อย่าลืมตั้งใจเรียนนะ แล้วเดี๋ยวเรียนจบเนี่ยมาทำงานบริษัทพี่ และที่สำคัญเนี่ย จงเป็นคนดีของสังคมนะ
ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ